إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับพวกท่านทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงประทานความโปรดปรานของพระองค์ให้แก่บ่าวของพระองค์ในดุนยานี้ด้วยกับความโปรดปรานด้วยกับความดีงามมากเกินกว่าที่มนุษย์จะสามารถนับคำนวณมันได้ ซึ่งความโปรดปรานเหล่านั้น มีทั้งสิ่งที่มนุษย์รู้ และมีทั้งสิ่งที่มนุษย์ไม่รู้แต่ในเมื่อเราเป็นมนุษย์ที่มีชีวิตอยู่ในดุนยา ไม่ว่ามนุษย์จะมีความสุขเพียงใดในโลกใบนี้ความสุขของเขาย่อมจะเป็นความสุขที่ปะปนกับความทุกข์ร้อนเสมอ นั่นหมายความว่าเมื่อเราเป็นชีวิตเป็นมนุษย์ที่มีชีวิตในโลกนี้ต่อให้เรามีความสุขเพียงใดความสุขของเราก็จะมาพร้อมกับความเสียใจและความกลัวแต่สองสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นกับบ่าวผู้ศรัทธาตลอดไป ทำให้เรารู้ว่าหนึ่งในความเมตตาที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงมีต่อบ่าวของพระองค์นั่นคือการที่อัลลอฮฺตะอาลาจะปกป้องบ่าวของพระองค์ให้รอดพ้นจากความกลัวและความเสียใจทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์แต่คนเหล่านั้นคือใครกันอัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่า อะลาอินนะเอาลียาอัลลอฮิลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูนอัลลอฮ์บอกพึงรู้เถิดว่าแท้ที่จริงบรรดาผู้ที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงรักพวกเขาบรรดาผู้ที่พวกเขารักอัลลอฮ์นั่นคือเอาลียะนั่นคือวะลีของอัลลอฮ์คนเหล่านั้นพวกเขาจะไม่มีความกลัวใดๆและพวกเขาจะไม่เสียใจ เพราะจะไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้มนุษย์กลัวมากยิ่งไปกว่ากลัวชีวิตหลังความตาย และจะไม่มีความเสียใจใดๆที่จะทำให้มนุษย์รู้สึกเจ็บปวดมากยิ่งเสียกว่าการที่พวกเขาจะต้องละทิ้งคนที่พวกเขารัก ในดุนยานี้ฉะนั้นคนที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงรักพวกเขาเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาสัญญาว่าพระองค์จะไม่ให้พวกเขาได้รับกับความกลัวหลังจากความตายและพวกเขาจะไม่เสียใจในสิ่งที่พวกเขาทอดทิ้งเอาไว้ในดุนยา ไม่ว่าจะเป็นลูกของเขาสามีของเขาภรรยาของเขาหรือทรัพย์สินของเขาก็ตามแต่คนเหล่านั้นเขากระทำการงานใดเขามีคุณลักษณะใดที่เขาได้รับรางวัลอันใหญ่หลวงณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเยี่ยงนี้และหนึ่งในการงานที่ยิ่งใหญ่ที่จะช่วยเหลือให้เรานั้นปลอดภัยจากความกลัวและความเสียใจมีดังต่อไปนี้ประการแรก นั่นคือการอีมาน นั่นคือการอีมานและความยำเกรงที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพออัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะหลังจากอายะเมื่อครู่นี้บอกว่า พึงรู้เถิดว่าแท้ที่จริง บรรดาวะลีของอัลลอฮ์หรือคนที่อัลลอฮฺตะอาลารักพวกเขาเนี่ย พวกเขาจะไม่มีความกลัวและไม่มีความเสียใจใดๆทั้งสิ้นอัลลอฮ์กล่าวบอกว่าอัลลดีนะอามานูวะกานูยัตตะกูนผู้ที่อัลลอฮ์ตะอาลารักพวกเขาเนี่ยพวกเขาคือคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและศรัทธาต่อทุกสิ่งที่อัลลอฮ์ได้สั่งใช้ให้เขาเชื่อมั่น และจะต้องเป็นการศรัทธาและการอีมานที่ถูกต้องและสมบูรณ์วะกานูยัตตะกูนและพวกเขาก็ยำเกรงกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพวกเขากลัวสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามพวกเขากลัวอัลลอฮ์ตะอาลาลงโทษพวกเขากลัวอัลลอฮ์ตะอาลาโกรธเกรี้ยวพวกเขาไม่ว่าจะเป็นการที่พวกเขาจะละทิ้งสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้หรือกระทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามและพวกเขาก็ปรับปรุงตัวของพวกเขาและจิตใจของพวกเขาอยู่อย่างสม่ำเสมออัลลอฮ์ตะอาลากล่าวไว้บอกว่ามันอามานะบิลลาฮิวัลยามิลอาคิรวะอามิลศอลิฮันผู้ใดก็ตามที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และวันสิ้นโลกและเขาประกอบคุณงามความดีฟะละฮุมอัจรุฮุมอินดะร็อบบิฮิมพวกเขาจะได้รับรางวัลณที่พระผู้เป็นเจ้าของพวกเขาวะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูนโดยที่พวกเขาจะไม่มีความกลัวและไม่มีความเสียใจทั้งสิ้นแล้วอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวอีกอายะหนึ่งบอกว่าฟะมันอามานะวะอัศละฮะดังนั้นผู้ใดก็ตามที่ศรัทธาและปรับปรุงตัวของเขาและจิตใจของเขาฟะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูนเขาจะไม่มีความกลัวและไม่มีความเสียใจใดๆทั้งสิ้นประการที่สองนั่นก็คือการที่เราจะต้องปฏิบัติตามอัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างเคร่งครัดพออัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าฟะอิมมายะติยันนะกุมมินนีฮุดา หากว่ามีทางนำของข้ามายังพวกเจ้าฟะมันตะบิอะฮุดายะเมื่อนั้นใครก็ตามที่ปฏิบัติตามทางนำของข้าฟะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูนเขาจะไม่มีความกลัวและจะไม่มีความเสียใจแล้วอัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้อีกอายะหนึ่งบอกว่ายาบะนีอาดัมโอ้ลูกหลานอาดัมเอ๋ยอิมมายะติยันนะกุมรุซุลุมมินกุมยะกุสซูนะอะลัยกุมอายาตีถ้าหากว่ามีรอซูลคนหนึ่งที่มาจากพวกเจ้าถูกส่งมายังพวกเจ้าโดยที่รอซูลเหล่านั้นได้มาอ่านได้มาบอกเล่าสัญญาณต่างๆของข้าให้แก่พวกเจ้าฟังฟะมานิตตะกอวะอัศละห์ดังนั้นเมื่อนั้นใครที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์และปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวของเขาจิตใจของเขาฟะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูนเขาจะไม่กลัว
สิ่งที่เขาจะต้องเผชิญหลังจากความตายและเขาจะไม่เสียใจเวลาที่เขาจะต้องทอดทิ้งคนที่เป็นที่รักของเขาดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับนี่คือการงานที่สำคัญนี่คือการงานที่สูงส่งที่เราทุกคนควรจะต้องรักษาเอาไว้ประการที่สามนั่นก็คือการประกอบคุณงามความดีด้วยกับหัวใจที่บริสุทธิ์ด้วยกับความอิคลาสที่มีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอัลเลาะห์ตะอาลาสัญญาบอกว่าบะลามันอัสลามะวะจฮะฮุลิลลาห์วะฮุวะมุฮซินุนแต่ถ้าว่าผู้ใดก็ตามที่เขามุ่งมั่นอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ตะอาลาด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์และตั้งใจกระทำความดีนั้นเป็นอย่างดีหรือดีที่สุดอัลลอฮ์บอกว่าฟะละฮูอัจรุฮุอินดะร็อบบิฮิวะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูนเมื่อนั้นเขาจะได้รับรางวัลอันใหญ่หลวงณที่พระผู้เป็นเจ้าของเขาและอัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่ให้เขากลัวและจะไม่ให้เขาเสียใจและนี่คือรางวัลของคนที่ทำอิบาดะห์ทำดีด้วยกับหัวใจที่บริสุทธิ์ประการที่สี่นั่นคือการบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เป็นการบริจาคที่เราจะต้องไม่มีการลำเลิกบุญคุณและจะต้องไม่เป็นการบริจาคไปในหนทางที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่นเพราะอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่าอัลลซีนะยุนฟิกูนะอัมวาละฮุมฟีซะบีลิลลาห์อัลลอฮ์บอกบรรดาผู้ที่บริจาคทรัพย์สินของพวกเขาไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซุมมะลายุตบิอูนะมาอันฟะกูมันนันวะลาอาดาแล้วหลังจากที่เขาบริจาคเงินไปแล้วเนี่ยทรัพย์สินไปแล้วเนี่ยเขามิได้ลำเลิกบุญคุณและเขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้ใดอัลลอฮ์บอกว่าละฮุมอัจรุฮุมอินดะร็อบบิฮิมวะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูนสำหรับพวกเขาจะได้รับรางวัลอันใหญ่หลวงณที่พระผู้เป็นเจ้าของพวกเขาและพวกเขาจะไม่กลัวและพวกเขาก็จะไม่เสียใจดังนั้นใครก็ตามที่บริจาคทรัพย์สินของเขาไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปในการเชื่อฟังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่เขาไม่ได้หวังว่าการกระทำที่เขาบริจาคไปนั้นโดยที่เขาบริจาคไปแล้วเขาไม่ได้กระทำการใดที่เป็นการกระทำที่จะทำให้ผลบุญนั้นลดน้อยลงไปหรือสูญสิ้นไปไม่ว่าจะเป็นการลำเลิกบุญคุณด้วยกับความคิดหรือคำพูดหรือการกระทำหรือต้องการสิ่งตอบแทนจากคนที่เราบริจาคให้แก่เขาและจะต้องไม่เป็นการทำร้ายคนที่เราบริจาคเงินให้แก่เขาเราจะอาสัญญาว่าพระองค์จะให้คนคนนั้นรอดพ้นจากความกลัวและความเสียใจประการที่5นั่นก็คือการบริจาคทรัพย์สินไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งกลางคืนและกลางวันในสภาพที่เปิดเผยหรือในทางลับด้วยกับหัวใจที่บริสุทธิ์เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลากล่าวว่าอัลลซีนะยุนฟิกูนะอัมวาละฮุมบิลไลลิวันนะฮาริซิรรวะอะลานียะห์บรรดาผู้ที่บริจาคทรัพย์สมบัติของพวกเขาไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ทั้งกลางคืนและกลางวันไม่ว่าจะในทางลับหรือในทางเปิดเผยก็ตามฟะละฮุมอัจรุฮุมอินดะร็อบบิฮิมสำหรับชนเหล่านั้นพวกเขาจะได้รับรางวัลอันใหญ่หลวงณที่พระผู้เป็นเจ้าของพวกเขา วะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูนและพวกเขาจะไม่มีความกลัวและพวกเขาจะไม่เสียใจอย่างแน่นอนประการที่6นั่นคือการรักษาการละหมาดฟัรดู5เวลาและการจ่ายซะกาตเพราะอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าอินนัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮาตวะอะกามุศศอลาตวะอาตวุซซะกาตอัลเลาะห์บอกแท้ที่จริงบรรดาผู้ที่ศรัทธาและประกอบคุณงามความดีทั้งหลายและรักษาการละหมาดและจ่ายซะกาตละฮุมอัจรุฮุมอินดะร็อบบิฮิมวะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูนสำหรับพวกเขาจะได้รับรางวัลอันใหญ่หลวงณที่อัลลอฮ์และพวกเขาจะไม่กลัวและไม่มีความเสียใจประการที่7นั่นคือการตายชะฮีดในหนทางของอัลลอฮ์ในสนามรบเพราะอัลลอฮ์ตะอาลาสัญญาบอกว่าวะลาตะฮซะบันนัลลซีนะกุติลูฟีซะบีลิลลาฮิอัมวาตาพวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้หลงคิดเป็นอันขาดว่าผู้ที่ล้มตายที่เสียชีวิตในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสนามรบอย่าคิดว่าพวกเขาตายไปแล้วบัลอะฮยาอุนอินดะร็อบบิฮิมยุรซะกูนหากแต่ว่าพวกเขายังคงมีชีวิตอยู่อย่างแท้จริงณที่พระผู้เป็นเจ้าของพวกเขาและพวกเขายังคงได้รับริสกีได้รับปัจจัยยังชีพอยู่ตลอดฟาริฮีนบิมาอาตาฮุมุลลอฮุมินฟัฎลิในสภาพที่พวกเขามีความปิติยินดีด้วยกับรางวัลที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงประทานให้แก่พวกเขาจากความโปรดปรานของพระองค์วะยัสตับชิรูนะบิลลซีนะลัมยัลฮะกูบิฮิมมินคัลฟิฮิมอัลลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูนและในระหว่างบรรดาผู้ที่ล้มที่เสียชีวิตไปแล้วที่เขาอยู่ในสวรรค์พวกเขาจะแจ้งข่าวดีกับพี่น้องของพวกเขาที่พูดคุยกันในสวรรค์ว่าดีใจเหลือเกินสำหรับบรรดาพี่น้องของเขาที่ยังมีชีวิตอยู่หากว่าเขาได้ตายไปหลังจากนี้ในสนามรบพวกเขาจะได้รับรางวัลตอบแทนเยี่ยงเดียวกับบรรดาคนที่ล้มตายไปก่อนหน้านั้นซึ่งรางวัลที่อัลเลาะห์ตะอาลาสัญญาเอาไว้ก็คือการที่พวกเขาจะไม่มีความกลัวและไม่มีความเสียใจทั้งสิ้นและประการสุดท้ายนั่นก็คือการยืนหยัดและยึดมั่นอยู่บนศาสนาจนถึงแก่ความตายเพราะอัลเลาะห์ตะอาลาจะให้มาลาอิกัตลงมาเก็บวิญญาณของเรามาลาอิกัตลงมาในหลุมฝังศพและมาลาอิกัตจะมาหาเราในวันที่เราฟื้นคืนชีพในวันกิยามะห์เพื่อแจ้งข่าวดีว่าเราไม่ต้องกลัวอะไรและไม่ต้องเสียใจกับอะไรทั้งสิ้นอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวเอาไว้บอกว่าอินนัลลซีนะกาลูร็อบบุนัลลอฮ์ซุมมัสตะกามูแท้ที่จริงบรรดาผู้ที่กล่าวว่าพระผู้เป็นเจ้าของพวกเราคืออัลลอฮ์และเขาก็ยืนหยัดและยึดมั่นในสิ่งที่เขากล่าวและปฏิบัติตามให้ตรงกับสิ่งที่เขาได้เชื่อและปฏิบัติได้พูดเอาไว้อัลลอฮ์สัญญาบอกว่า ฟะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูนพวกเขาจะไม่มีความกลัวและไม่มีความเสียใจใดๆทั้งสิ้นอุลาอิกะอัศฮาบุลญันนะฮ์คอลิดีนฟีฮาญะซาอัมบิมากานูยะอ์ละมูนชนเหล่านั้นพวกเขาคือชาวสวรรค์พวกเขาจะได้อยู่ในสวรรค์และพวกเขาจะได้รับรางวัลตอบแทนอันเนื่องมาจากการงานที่พวกเขาเคยปฏิบัติเอาไว้ในดุนยาอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมัลญะลีลลีวะละกุมولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับนี่คือรางวัลอันยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสัญญาไว้กับบรรดาปวงบ่าวของพระองค์ที่รักพระองค์ที่มีความยำเกรงต่อพระองค์ที่มีอีมานต่อพระองค์ที่ประกอบคุณงามความดีทั้งหลายด้วยกับหัวใจที่บริสุทธิ์เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่รางวัลที่ยิ่งใหญ่เหนือรางวัลที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ก่อนหน้านี้นั่นคือรางวัลที่พระองค์ได้ทรงตรัสเตรียมเอาไว้ในสวรรค์ของพระองค์โดยกับสิ่งที่จะทำให้บรรดาคนที่มีอีมานคนที่เป็นผู้ที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงรักพวกเขานั้นดีใจเมื่อพวกเขาได้เห็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาเตรียมไว้ให้แก่พวกเขาในสวรรค์อัลลอฮฺตะอาลากล่าวในวันกิยามะห์บอกว่ายาอิบาดีลาคอฟุนอะลัยกุมุลเยามะวะลาอันตุมตะฮซะนูนโอ้บรรดาปวงบ่าวของข้าเอ๋ยวันนี้พวกเจ้าไม่ต้องกลัวสิ่งใดทั้งสิ้นและพวกเจ้าไม่ต้องเสียใจต่อสิ่งใดทั้งสิ้นอัลลซีนะอามานูบิอายาตินาวะกานูมุสลิมีนนั่นคือรางวัลสำหรับคนที่เขามีชีวิตในดุนยาในสภาพที่เขามีอีมานต่ออัลลอฮ์และเขาก็ศรัทธาต่อสัญญาต่างๆของพระองค์และพวกเขาเป็นคนที่ยอมจำนนปฏิบัติตามเชื่อฟังคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเคร่งครัดเมื่อถึงวันกิยามะห์พระองค์จะกล่าวแก่พวกเขาบอกว่าอุดคุลุลญันนะตะอันตุมวะอัซวาจุกุมตุฮบะรูนพวกเจ้าจงเข้าสวรรค์พวกเจ้าและคู่ครองของพวกเจ้าจงเข้าสวรรค์ด้วยกับความปิติยินดีเถิดยุฏอฟุอะลัยฮิมบิซิฮาฟิมมินซะฮะบิวะอัควาบซึ่งในสวรรค์นั้นจะมีจานที่ทำมาจากทองคำและก็มีแก้วน้ำที่คอยเวียนรอบบรรดาชาวสวรรค์อยู่ในสวรรค์วะฟีฮามาตัชตะฮีฮิลอันฟุซุวะตะลัซซุลอายุนและในสวรรค์ก็จะมีสิ่งที่หัวใจของเขาปรารถนาอยากจะได้เขาอยากจะได้สิ่งใดอัลเลาะห์ตะอาลาจะให้แก่เขาในสวรรค์และสิ่งที่ทำให้ดวงตาของเขาเมื่อเห็นสิ่งเหล่านั้นจะทำให้ดวงตาของเขามีความสุขและมีความปิติและมีความรื่นรมย์อัลลอฮ์บอกว่าอันตุมฟีฮาคอลิดูนและพวกเจ้าจงอยู่ในสวรรค์ตลอดกาลวะติลกันญันนะอัลลตีอูริซตุมูฮาบิมากุนตุมตะอ์มะลูนนั่นคือสวรรค์นั่นคือสิ่งที่พวกเจ้าจะได้รับเป็นการตอบแทนอันเนื่องมาจากการงานหรือความดีหรืออีมานหรือความยำเกรงที่พวกเจ้าเคยมีในดุนยา لكم فيها فاكهة منها تأكلون ซึ่งพวกเจ้าจะได้กินผลไม้นานาชนิดที่มีอยู่ในสวรรค์และหลังจากที่พวกเขาได้รับการตอบแทนและได้รับรางวัลอันยิ่งใหญ่จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วพวกเขาจะสรรเสริญต่ออัลลอฮฺอันเนื่องมาจากการที่พระองค์ได้ทรงทำให้พวกเขารอดพ้นจากความเสียใจพวกเขาจะกล่าวต่อพระองค์บอกว่าวะกาลุลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอัซฮะบะอันนัลฮะซันอินนะร็อบบะนาละกอฟูรุนชะกูรชาวสวรรค์จะกล่าวว่าการสรรเสริญนั้นเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพวกเราขอบคุณอัลลอฮฺและพวกเราสรรเสริญต่อพระองค์พระองค์ผู้ซึ่งทำให้พวกเราออกห่างและห่างไกลและรอดพ้นจากความเสียใจทั้งในดุนยาและในหลุมฝังศพและในวันกิยามะห์แท้ที่จริงพระผู้เป็นเจ้าของพวกเราพระองค์คือผู้ทรงอภัยและพระองค์คือผู้ทรงตอบแทนความดีให้แก่บ่าวของพระองค์อย่างเหลือล้นท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับนี่คือรางวัลอันยิ่งใหญ่พี่น้องนี่คือรางวัลที่อัลเลาะห์ตะอาลาเตรียมไว้ให้แต่รางวัลเหล่านี้จะต้องได้มากับการอดทนและการเพียรพยายามและการอุตสาหะในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ในดุนยาเราหวังอยากจะได้รางวัลตอบแทนจากอัลลอฮ์แต่หากว่าเราไม่ลงมือกระทำสิ่งใดเลยเราอย่าคิดว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะประทานสิ่งนั้นให้แก่เราแต่เราจะต้องลงทุนลงแรงลงกายลงใจของเราและอดทนต่อสู้กับสิ่งที่เราเผชิญในดุนยาและหวังว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะประทานรางวัลอันยิ่งใหญ่ให้แก่พวกเราและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่พระองค์จะทำให้เรารอดพ้นจากความกลัวในสิ่งที่เราจะต้องเผชิญหลังจากความตายและความเสียใจจากการที่เราจะต้องละทิ้งคนที่เรารักในดุนยานี้อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีนอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอัดดีนวะจอัลฮาซัลบะลดะอามินันมุตมะอินนันวะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีนอัลลอฮุมมانصر إخواننا المسلمين المستضعفين الذين شهدوا لك بالوحدانية في فلسطين. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الغاصبين المعتدين، اللهم عليك بأمريكان ومن عاونهم، اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم ودمر ديارهم، إنك أنت الجبار القهار يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.